สวัสดีครับ เดชอุดมโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้เป็นชุด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ สามแผงโมโน สามร้อยห้าสิบ วัตต์ half cut cell นะครับ จะเป็นปั๊มเซตปั๊มตัวผอมนะครับ ลงบ่อขนาด สี่ นิ้วนะครับ หน้างานอยู่ที่บ้านคำบอน ตำบลบ้านตูม อำเภอนาจรวยนะครับ โครงสร้างของเราจะสูงแข็งแรงนะครับ เชื่อมทุกจุดนะครับ ช่วงบรรยากาศเช้าๆนะครับ วันนี้ หน้างานเสร็จเรียบร้อยนะครับ เก็บรายละเอียดทุกจุดนะครับ ตอนนี้เติมน้ำลงบ่อนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถรับชมได้ที่ช่อง YouTube เดชอุดมโซลาร์เซลล์นะครับ หรือติดตามทางแฟนเพจเดชอุดมโซลาร์เซลล์ครับผม สวัสดีครับ